อร่อยอ่ะ
พริกเสร็จแล้ว
โหนี่
แต่ไม่รู้ว่าน่าจะ
โอ้โห
วัว
ไก่เยอะนะ
เปลี่ยนใจเว้ยกินบ้านนู้น เป็นอะไรลูก
อร่อย
น้ำปลา ดูแล้วลูกหิวนะกินอะไรอร่อยทั้งหมด
ไม่อร่อย
น้ำปลาถ้าจะเค็ม
ก่อนวันนี้มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
มีเมนู ไข่นึ่งปลาผัดซีอิ๊วปลาโซอด
ไข่นึ่งปลาอะไรล่ะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวแล้วมีอะไรอีกเนี่ย
ผัดผักบุ้งไฟแดง
เฮ้ยไม่มีผักบุ้ง
ผัดกะหล่ำเปล่า
ผัดกะหล่ำปีอันนี้มีอะไรอีก นี่อะไรอันนี้อะไร
ไก่สด
ไก่สดหมู
ไม่ใช่ไก่เหรอ
ไก่ตรงไหนเนี่ย
เนาะ
มีหมู
อาหารนี่เปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะอาหารบ้านเนี้ย
โอ้โห เดี๋ยวดูอีกบ้านหนึ่ง บ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
ต้มยำค่ะ
โอ้โหเป็นไงไข่เจียวกระดกกระทะเป็นไงมืออาชีพ อันนี้อะไรครับไข่เจียว
ไข่เจียวต้มยำไก่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะผัดกะเพราด้วยค่ะ
อันนี้ต้มยำไก่ โอ้โหผัดกะเพรา
แล้วก็มีผัดกะหล่ำ
ไม่ก็ใส่ด้วย
ผัดกะหล่ำนะครับ
ฮัลโหลมัสมั่น
ตอนนี้หมูทอดลงแล้วนะครับ
เดี๋ยวจัดการเด็กก่อนได้นุชไม่ต้องไปใส่อะไรแล้วนุชเอาจานใส่ไข่เจียว
นุ้ยจะเอานี่ด้วยจานใส่ไข่เจียว จานใส่ไข่เจียวมีไหมภาชนะ
เออต้องเอาจานมาใส่ข้าวขาใส่
อุปกรณ์เขามีเปล่าอ่ะไม่รู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงจานเขาเต็มเลยนี่นี่นี่
ใส่ ไม่เอาไม่ใส่
บ้านนี้มีอะไรบ้างครับ
ฮะ
นุชไม่ใส่รวม
บ้านนี้มี
อ๋อ
ไข่สองสีกับผัด
ดังนั้นก็
เห็ดข้าวโพด
โอ้โห
ใส่นี่ด้วย
ใส่ฮอทดอกมาด้วยโอ้โห
ใส่ฮอทดอกฮอทดอกใส่ผัดเห็ด
ฮอทดอกใส่ผัดเห็ด
ไม่นี่
โอ้อาจารย์ไม่ใส่ไข่เจียว
เฮ้ยตะหลิวก็มีนะ
โอ้โห ไฟแรงควรพิกัด
บ้านนี้มีอะไรครับ กำลังตั้งเตาอยู่บ้านนี้
ตั้งเตาตั้งเตา
ก่อนจะทอด
ทำไม่เป็น
อันนี้หุงข้าวครับ อันนี้โฮมสเตย์นะครับ น้องบูมทำอันนี้เอาไปทำเพื่ออะไรครับ <laughs> ทำผัดกะเพรา
ลูกบอกเขาทอดหมูแล้วมะ คนละ
ข้าวดีดแล้วปัญหาแล้วครับ
แล้ว
ข้าวดีดแล้ว
คนละอันกันลูก
โอ้โห
พี่โน้ตกดข้าวเลยนะ
เอาลูก
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้พร้อมยกเสิร์ฟนะครับ
ขอน้ำมันหน่อยนะคะ
อันนี้ผัดกะเพราใช่ไหมลูก แล้วก็ผัดกะหล่ำอะไรเนี่ยผัดกะหล่ำ
แล้วใช่ไหม
ผัดกะเพราด้วยผัดกะหล่ำด้วยนะ ก็เนี่ย ลองทีเดียวแล้วตั้งเลย
อันนี้เรามาใส่ครัวบ้านจาโบ
กระเทียมใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่
ฮะไม่ต้องใส่เหรอ
ไม่ใส่
ใส่กะหล่ำอ่ะ
น้ำมันนะคะ
ผัดเองว่า
เติมน้ำมัน
ผัดกะหล่ำน้ำปลาใช่ป่ะ
น้ำมันใครไม่รู้เราขโมย เราเป็นบ้านนี้เราขโมยใช้
ไอ้อนุสรีมาช่วยป้าอู๋เขาด้วยลูก
โอ้บ้านนู้นค่ะ
พอยัง
เนี่ย
รู้สึกว่าต้องพอแล้วล่ะ
อันนู้นเป็นห้อง 5 กับ 6
ห้องละบ้านละ500เหรอ
ห้องละ
ไม่ใช่กี่คน
พี่บังไฟพี่
สองคนสามคน
พี่โน้ตบังไฟ
เนี่ย
เป็นแบ่งห้องเลย
พี่โน้ตไปยืนข้างพี่นุ๊กตรงนู้น
ของเราถูกกว่าไง ก็พอกัน
200คนละ 200คนละ 100ใช่ไหมคนละ200
เสร็จแล้วใช่ไหม
คนละ200
นะบอกแล้วนะ
ผมมี เพิ่มอีก100เดียว
ต้อง เต็มเลยนะแม่งเลย
บ้านหนึ่ง
มันไม่ง่าย
ห้องเลย
ห้องหนึ่ง500
ถอยไป พี่ถอยไป
แต่มันก็อีกกันเนี่ย มันก็ไม่มีแบบโซนอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ถ้ามาจะมาอย่างเงี้ย
เออไม่มีโซนอย่างนี้อันนี้มันก็เราจะมีกิจกรรมร่วมกันแล้วตรงนี้วิวมันดี
ถ้ามาอย่างเงี้ยโอเคมองนั้นได้
อืม วิวมันดี
กัน
ถอยชี้ถอยชี้ถอยชี้ ถอย
ไม่บอกหิวข้าวเลย
ก่อนยกไปไหนเนี่ย
ขโมยกัน
โอ้โหก่อนกินเลยไงเนี่ย
อันนี้ใครเตรียมมาเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ไม่พี่แนนบอกแค่กินอุ่นเลย
ก็ได้นะ หนูพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วค่ะ
อะไร มันคืออะไร
บูมก็ไม่ยั้งมือ
รสยำ
เด็ดอย่างเดียวพอแล้วมาส่งมาให้ป้า
หมูท้องต้ม
เดี๋ยวนี้ต้องล้างทิ้งนะ
เก็บทิ้งไปเลยลูก
ระวังไอ้อะไรวะตัวเล็กหม้อข้าวข้างหลัง
อันนี้ครัวบ้านจาโบ
มาแล้วไข่เจียว
นี่เป็นแบบนี้โฮมสเตย์
เดี๋ยวจานก่อน
อาจารย์รถเรามาเลยปะอยู่ข้างหลังนะเปิดประตูไป
เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมหยิบโง่เองไม่หยิบมาเอง